ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปดูร้านขายน้ำโยเกิร์ตผลไม้ แก้วละ สามสิบห้า บาท ขายดีเลยนะคะ ที่สำคัญไขมันต่ำค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ร้านนี้ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ
เลือกใส่ท็อปปิ้งได้กี่อย่างอะคะ
สามอย่างจ้า
สามอย่าง
ก็เอาสตรอเบอรี่กับลิ้นจี่
จ้า
มันมีอะไรมั่ง
เดี๋ยวลองมาชิมกันนะ
มันมีกี่รสอะคะพี่
มีสามรสจ้า
อีกรสหนึ่งเสาวรสเหรอ
ใช่ครับใส่เลยจ้า
เอาสตรอเบอรี่ fruit salad
ตรงนี้ ตลาด
สามอย่างใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็คอนเฟก
มันสวยสี่อย่างเลย
เอาเหรอเกินเหรอไม่เอาเอาแค่นั้นแหละ
แค่นี้ก็แค่นี้
แถมแถม
แถมแถม
มีคนละครึ่งด้วย อย่างนี้กระปุกเท่าไหร่อะคะ
สามห้าจ้า
เป็นโยเกิร์ตใช่ไหม
ใช่ครับ
โยเกิร์ตไขมันต่ำ เสาวรสลิ้นจี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ
ครับ ใส่เลยจ้ะ
ท็อปปิ้งใส่ mixed berry แล้วก็พีชแล้วก็สตรอเบอรี่สามอย่างค่ะ
เบอร์รี่จ้า
แก้วละสามห้าใช่ไหมคะ
สามห้าจ้า สามแก้วร้อยนะจ๊ะ
ค่ะ
ใส่นมไหมจ๊ะ
ใส่ค่ะ นมข้นหรือนมอะไรคะ
นมข้นครับ
อ๋อค่ะ
ขายดีเลยค่ะ ท็อปปิ้งหมดไปหลายอย่างแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำผลไม้โยเกิร์ตค่ะ ใส่ลิ้นจี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็เสาวรสนะคะ แล้วก็เลือกท็อปปิ้งเป็น mixed berry สตรอเบอรี่ แล้วก็พีชค่ะ ดื่มแล้วนะคะ รสชาติเข้ากันดีเลยค่ะ ดื่มแล้วอร่อยเลยค่ะ สดชื่น ใส่เบอร์รี่อร่อยดีนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ